เสียงหมาเห่าโฮ สวัสดีนะคะทุกท่าน สวัสดีทุกท่านค่ะ อือหือ เห็นหน้าไหมนี่ สวัสดีค่ะ มือดำปิดปี จะพามาทำสวนนะคะ ตามชมกันเลยค่ะ นี่เมื่อกี้นะคะครูทิพย์ไลฟ์สดใน Facebook ปลูกต้นนี่นะคะ และทีนี้ก็จะพยายามเอาเชือกมาร้อย เดี๋ยวขอตั้งกล้องให้ได้นี่ค่ะ จะร้อยผูกมัดตามระเบียงแบบนี้นะคะ ให้เป็นระยะใกล้ระยะยาวทำไงอะ ทำไม่เป็น นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตาม ถึงแม้ตอนนี้ โอ้ย เอาสีนี้เนาะค่ะเนาะ ตอนเย็นแถวบ้านครูทิพย์วันนี้จะเป็นวันหยุดสุดท้ายนะคะ เป็นวัน ที่ ชุมชน กำลังทยอยกันกลับบ้าน หลังจากมีวันหยุด4วันซ้อนนะคะ เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ และชดเชย จะว่าชดเชยก็ไม่ใช่ หยุดกรณีพิเศษและต่อด้วย หยุดเนื่องจากวันเฉลิมพระชนมพรรษาของรัชกาลที่10เรานะคะ ครูทิพย์จะมาพาทำนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นลักษณะไลฟ์สดเพราะว่าครูทิพย์มีแค่โทรศัพท์ จึงใช้โทรศัพท์ในการบันทึกวิดีโอ ไปในตัวเลยและก็โพสต์เลยนะคะ ไม่สามารถที่จะถ่ายเป็นวิดีโอและไปตัดต่อได้ มีแค่โทรศัพท์นะคะ ดูค่ะ กรรไกรตัด ไม่รู้ว่าจะได้ใช้ไหมกับลวดนะคะ อันนี้ถุงมือพลาสติก ตะกร้าเชือก นะคะ แต่วันนี้กะว่าจะใช้ เชือกป่านนะคะ ปอปาน ขอพูดสลับอีสานบ้างกลางบ้างนะคะ ไม่ได้ซื้อเองนะคะ ลูกๆซื้อทิ้งไว้ที่บ้านสารคามเก็บได้ก็เอามาทำให้เกิดประโยชน์ ถ้าจะห้อยก็มีตัวนี้ตัวเองซื้อนะคะ มียึดอยู่ในนี้นะคะ ก็ จะทำตัวนี้เพื่อมาห้อยไว้ตรงนี้เหมือนกับสองตัวนี้ที่ทำไว้ก่อน วิธีทำเผอิญว่าเชือกแบบนี้หมดแล้วนะคะ ถ้าจะ ขอนั่งคัดสมาธิเลยเด้อ ฮัลโหลเอ้ย เสียงดังทำไม เชือกกระพันกันลำอ่อมลำอ่อมลำอ่อม หาส่วนหาปลายพอได้ ฮัลโหลน่าจะสู้กับลุงพาน ฮัลโหลน่าจะสู้กับลุงพาน มันยุ่งกันก็เลยต้องใช้วิธีตัดเอานะคะ มันเหลือจากการที่เคยทำ ที่ อุ้ยเล็บมือเบิ่งบ่ได้เลย ขนาดใส่ถุงมือไปจกดิน ก็ดำเป็นดำ มือดูไม่ได้เลยค่ะ สำหรับประเทศไทยนะคะ สวัสดียามเย็น สำหรับอเมริกา Good morning ฮัลโหล เป็นอะไรลูก ฮัลโหล ไปเห่าอะไรนั่น ไม่เอานะ ฮัลโหล เห่าอะไร นี่ค่ะ เอาเชือกตัวนี้มัดเป็นฐานไว้ก่อน แล้วก็เอาอีกตัวหนึ่ง จริงๆเขาก็มีรูตรงนี้นะคะ จะใช้รูให้เกิดประโยชน์ กันว่าเพิ่นจะไหลนะคะเนาะ หยิบอะไรได้เอาทันที พอดีเห็นลวดอยู่ในกระถางหยิบไปก่อนอยู่แล้วนะคะ เว้นว่าครูทิพย์ เอ้า ก็เห็นเตรียมพร้อมไว้แถบโบแมนค่ะ จับได้อยู่ไซเอามานะคะ ยัดลงไป มันเปียกน้ำนะคะ เชือกมันก็เลยยัดบ่ค่อยได้นะคะ ได้แล้วค่ะ ได้แล้ว ทีนี้ก็ผูกแบบไหนก็ได้ ทำไมไม่ทำดูใกล้ๆเหรอ ทำไมไม่ให้ทำดูใกล้ๆเถิบมานะคะทำแบบนี้แค่นี้นะคะ เพราะว่าต้องการให้เห็น ขอมองกล้องก่อน แสดงว่า หนูเนมนั่งห่างกล้องแม่นะ อย่ามาทำกล้องแม่ ล้มนะลูก อุ้ย ขอขยับนิดนึง ขยับนิดนึงนะคะ ก็เฮ็ดจังใดให้แงนแงนแน่นแอนขึ้นมาเลยนะ นี่ค่ะ 7 นาทีผ่านไปยังไม่ได้อะไรเลย จากนั้น ก็เอาเชือก ร้อยเข้าไปตรงนี้ นะคะ แล้วก็เชือกก็ลอดมา ให้กระถางอยู่ ถ้าเชือกสั้นก็จะเพิ่มเชือกนะคะ อันนี้น่าจะพอดี สั้นไปไหม ถ้าเทียบกับตัวนี้ตัวนี้จะสูง ตัวนี้ต่ำตัวนี้สูง ขอเพิ่มเชือกอีกนะคะ ขอเพิ่มก่อน แล้วก็เอาออก แล้วเราก็มาเพิ่มเชือกก่อน ถามว่า ยาวต่างระดับกันก็ได้นี่ ก็ได้ แต่แค่อยากจะให้มันดู balance ดูสวยหน่อย ใช่ไหม คนทำไม่สวย อย่างน้อยก็ให้ต้นไม้ดูสวย ใช่ไหมเนม ยุงเริ่มมาหรือเปล่า ขอเพิ่มเชือกอีกนิดนึงนะคะ มันไม่สามารถที่จะทำให้เรา เลือกได้แล้วว่า เราจะตัดตรงไหนได้เชือกจับขึ้นมาได้ตัดเลย ตัดเลยนะคะ อย่าดูเล็บมือครูทิพย์นะคะ เอาดิน ไปควักดิน ใส่ถุงมือตัวนี้ค่ะ ควักดิน แต่ปรากฏว่า มีค่าเท่าเดิม เล็บมือดำเหมือนเดิม แต่ถ้ามาทำตรงนี้จะดังกรอบแกรบกรอบแกรบกรอบแกรบก็เลยขอเอาออกเลยนะคะ เล็บมือยาวๆเดี๋ยวครูทิพย์จะไปตัดให้มันสั้น ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่ชอบให้ตัวเองมีเล็บยาวนะคะ แต่เพียงแต่ว่าไม่มีเวลาทำ แปลกเนาะ ทำไมไม่รูมันไม่ตรงกัน อ๋อ เขาปกติเขาจะทำเป็นสามรู ใช่ โอเค จะมีร้อยง่ายนิดนึง ดูการปลูกดอกไม้ประดับหน้าระเบียง จักหน่อยก็จะเป็นระเบียงหกอึ้งตึง หมู่แซวว่าเดี๋ยวจะมาเล่นนำ มาเบิ่งความหก อุ๊ย ทีนึง เมื่อคืนฝนตกค่ะ ตกไหมที่อื่นตกไหม สั่นยาวได้บัด ตัวนี้ก็สั่น ตัวนั้นก็ยาวได้บัด ยาวก็ไม่เป็นไร ถ้าอยากให้สั้นอีก เราก็แค่ ว่าสิมาดึงตัวนี้ลงมันทอพอดี อันนี้นิดนึง อีกนิดนึง ทีนี้ก็แก้นะคะ เขาก็มาขอดหน่อยเอานิดนึง ดำเลย ที่ไปอยู่จังซี่ล่ะค่ะ สร้างวิดีโอ ผู้ติดตามก็บ่หลายดอกค่ะ ขอบคุณที่เข้า ผู้ที่ติดตามนะคะ ก็ขอบคุณ ทำว่างๆ หาอะไรทำที่มันเกิดประโยชน์แก่ตัวเองนะคะ ทำให้สุขในเวลาสั้นๆ ลูกมายามสองสามมื้อค่ะ ก็บ่มีปานใด ก็ได้ฮ้ายได้จ่มให้กันม่วนดี แล้วลูกก็กลับไปแล้วสองสาว เรียกว่าสองหนุ่มกลับกรุงเทพฯ เหลือหนึ่งสาวอยู่กับแม่ <laughs> สองหนุ่มกลับกรุงเทพฯ ครูทิพย์มีลูกสาวหนึ่งคน มีลูกชายสองค่ะ <laughs> กลับกันนะ ลูกสาวสองคนนั่นถือว่าเป็นลูกชาย แต่ผู้อยู่นำแม่ถือว่าเป็นลูกสาว โดยปกติแล้วลูกสาวจะต้องอยู่บ้านกับแม่ ลูกชายจะต้องอยู่บ้าน ต้องออกไปทำงาน แต่ลูกชายเรียนอยู่ที่อำนาจนะ ก็เรียนอยู่ที่อุบลนะคะ เสาร์อาทิตย์ วันว่างๆก็ดูแลลุงนะคะ ก็เท่ากับว่าลูกชายทำงานอยู่ที่บ้านนั่นเอง อ๋อ เข้าใจแล้ว ก็แค่ถ้าให้อย่างนั้นเท่ากันแค่ให้ยับตรงนี้แค่นั้นเอง เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เฮามัดก็ได้นะคะ เฮาบ่มัดเฮาก็เฮ็ดจั่งซี้เอาก็ได้ โอเค เท่ากันแล้วค่ะ เนี่ย ได้สองแล้ว อันที่สามคือตัวนี้ อันนี้ไม่นับ อันนี้ทำคุณนายตื่นสายแล้วก็ตีนเป็ด สงสัยเชือกป่านจะเก็บเอาไว้ทำกระถางใหญ่นะคะ กระถางใหญ่ ลูกบอกว่าต้นไม้แค่นี้แม่เขาขายได้ในกรุงเทพนะคะ ถางหนึ่ง 30 บาท 90 บาท 60 บาท ยิ่งกระทำกระถางสวยๆนะคะ แต่แม่มีกระถางไม่สวยหรอกนะคะ แม่จะทำยังไงให้เห็นปะเนี่ยนะคะ ก็เอาเชือกผูกตรงนี้ก่อนนะคะ ถ้ามีรูก็ร้อยรู ไม่มีก็มัดเลยนะคะ มัดเชือกก่อน ก็จะบ่เฮ็ดโดนดอกค่ะ อันซ่านี่พี่น้อง เพราะว่าผู้ที่ช้าเป็นคนช้าเฉยๆนะคะ เป็นคนช้า เดี๋ยวก็ไปทำกับข้าวให้ลุงแล้ว แต่วันนี้ไม่ยุ่งยากค่ะ เพราะลูกสาวทำไว้ให้ ก่อนกลับลูกก็เลี้ยงพิซซ่านำค่ะ เห็นว่าเห็นแม่บ่นอยากทานพิซซ่าหลายวันแล้ว ใช่ ครูทิพย์สั่งพิซซ่ากินเองบ่เป็นนะคะ เทคโนโลยีทันสมัยพวกนี้ทำไม่เป็น มีแต่ลูกทำให้ อุ้ย นิ้วโป้งเจ้าของมาดำแท้ อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย แค่ฉีกตัวนี้ ฉีกตัวนี้ใส่นี่กับผงถ่าน ผงถ่านนี่ตัวนี้ยังบ่ได้ปลูกค่ะ เดี๋ยวจะปลูกผงถ่าน ถ่านหน่อยๆ เผาขยะหมู่บ้านเก็บไว้ มันก็ทำให้มือดำนิ้วดำแล้ว ทำยังไงอะ คัน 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 เปลี่ยนสีเชือกเนาะ สีน้ำตาลใช่ไหม เนี่ย สีน้ำตาล ตัวนี้ครูทิพย์เคยเอาถักเป็นกำไลแขนนะคะ ทีนี้พอกำไลแขนทำไปแล้ว วันนี้ลูกสาวขนกลับกรุงเทพแล้วค่ะ ไม่รู้เขาเอาไปทำอะไร เขาเอาไปขายหรือเขาไปแจกเพื่อน หรือเขาไปใส่ ก็ขี้เกียจไปเอากรรไกรนะ เดี๋ยวใช้กรรไกรตัดเหล็กตัดนะคะ จากนั้นก็เอาเชือกตรงนี้นะคะ ห้อยลงไปใส่ตรงนี้ไว้ แค่นั้นเอง จะผูกแบบใดก็ได้ดอกค่ะ ให้มันอยู่นะคะ ให้อยู่ ค่ะ เสร็จแล้ว ก็เปลี่ยนมาผูกอีกข้าง ผูกด้านนี้ให้เบิ่งอยู่บ่ <laughs> ให้เบิ่งกะเบิ่งเนาะค่ะ ผูกด้านนี้ให้เบิ่งค่ะ ขอสอดลงรูก่อนเนาะ บ่อยาก ถ้าเบิ่งใกล้สิเห็นเล็บมือครูทิพย์ดำดำ จับถ่านค่ะ หน้าก็ดำด้วย เพราะว่าคันหน้าก็เลยไปเกาหน้าอีกนะคะ ก็ผูกแบบนี้ค่ะ พอดีเผอิญว่ากระถางมีฮู เฮาก็ผูกใส่ฮูนำเนาะค่ะเนาะ เว้น อู้ ตัวนี้เว้นสาม ตัวนี้เว้นสอง กล้องมองถึงไหน ได้นะคะ หนึ่ง สอง ใส่ตรงนี้นะคะ สอดท่าใดก็ได้เด้อค่ะ แต่ครูทิพย์สอดแบบให้ลงกลาง เพื่อว่าให้เพิ่นมาโจมตัวนี้ไว้นะคะ บาดนี้ฉลาดคิดแล้วนะ วัดขนาดให้ได้เท่ากัน จากนั้นก็ขอดเชือกตรงนี้เลย รวบเชือกตรงนี้มัด ลุงกำลังฟังธรรมะ นิทานธรรมะนะคะ เปิดวิทยุนิทานธรรมะให้ลุงฟังค่ะ จักฟังบ่ฟังนะคะ แต่ว่าเปิดวิทยุให้เป็นเพื่อนลุง พึงชนะความโกรธด้วยการไม่โกรธ พึงชนะความดี พึงชนะความไม่ดีด้วยการทำดี พึงชนะพูดความจริงกับคนที่พูดเหลวไหลนะคะ ทิพย์ก็มักฟังค่ะ มันคล้ายๆ นิทาน เป็นสื่อกลางระหว่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็พระอรหันต์ที่เป็นพระสงฆ์นะคะ เป็นคล้ายๆ อัตชีวประวัติประมาณนี้นะคะ แล้วก็พูดถึงการทำความดี เป็นลักษณะอบรมสอน นี่ เสร็จแล้ว หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวให้ชม เราทำประดับไว้ ห้อยอย่างนี้ อยู่ด้านในเต็มแล้วก็มาห้อยข้างนอกทีนี้ ห้อยข้างนอกแบบนี้นะคะ แล้วข้างล่างนี้ ครูทิพย์เอาผักไทรค่ะ มะระขี้นกนะคะ ปลูกใส่หม่องนี้ค่ะ กะว่าสิให้เลื้อยขึ้นแล้วก็สิย้ายอยู่เด้อค่ะ บ่แม่นว่าจะตั้งไว้นี่ จะย้ายเข้าไปครัวหลังบ้านนะคะ ก็ได้เก็บกินนะคะเนาะ ก็ได้เก็บกินค่ะ หมาเห่าคุณตา พอดีเมื่อวานวันก่อนตัดกิ่งไม้มันเพิ่งหล่นลงมา คุณตาก็เลยดึงไปเก็บ คุณตามีบ่นนิดนึง ขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่ากิ่งมันติดอยู่ข้างบน ช่างเอาลงมาไม่หมดนะคะ นี่ค่ะ ก็ได้อีกแล้ว ถ้าจะทำต่ออีก มันก็คงจะเป็นเดิมๆ ครูทิพย์ก็เลยจะต้องขอหยุดวิดีโอด้วยการให้ชมน้องจุนค่ะ เมื่อเช้านี้ลืม ไม่มีเวลามาเขย่าเพราะฝนตกนะคะ เป็นวันที่ 15 นะคะ วันที่ 15 ก็จะเอาโลโก้วันที่ 15 นี้ออก เอาโลโก้ออกนะคะ ให้รู้ว่าครบ 15 วันแล้ว นับตามโลโก้ บ่แม่นโฆษณาสินค้าเด้อค่ะ และก็ตัวนี้ครูทิพย์ฮู้แล้วว่าเป็นหยังเพิ่นคือเป็นก่อนหมู่ ครูทิพย์ตั้งไว้มุมสุดนะคะ เพิ่นได้แดดเช้า แล้วเพิ่นก็ได้แดดแลงนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็อีกหน่อยก็เป็น เผอิญว่าฝนตกนำนะคะ ฝนตกด้วย น้องจุนก็เลยเป็นช้านะคะ แต่ไม่เป็นไร ด้านนั้นก็กำลังนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ ครูทิพย์บ๊ายบายกับวันหยุดสุดสัปดาห์ ปลูกต้นไม้ไว้ระเบียงบ้านนะคะ เพื่อนๆว่างๆแวะมาเยี่ยมชมครูทิพย์นะคะ มาเล่นด้วยกัน มาคุยกัน มาจ้ำแจ่ว มาตำส้มตำนะคะ อันนี้เดี๋ยวครูทิพย์จะเฮ็ดต่อไปนะคะ ต้นนี้ยังคล้ายๆนางกวักนางฟ้าประมาณนี้นะคะ แต่จะเป็นตระกูลว่านนะคะ เป็นพืชตระกูลว่านมีหัว และก็นี่ก็คือกากขี้เถ้าถ่านเล็กๆ ฝุ่นถ่านนะคะ และอันนี้ นี่ค่ะ ฝอยบักพร้าวนะคะ เปลือกบักพร้าวฉีกเป็นฝอย ครูทิพย์มีหลายค่ะ ตะกี้เอามาเป็นโตเป็นกระถางปลูก ต่อมาก็เริ่มบางกอ มันหลุด มันร่วงลง มันเน่า กับส่วนที่เฮาบ่เอานะคะ ก็เริ่มฉีกได้ ครูทิพย์ก็เอามาฉีก ขอบคุณนะคะที่เข้าติดตามรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ครูทิพย์ก็คงจะต้องขอลาด้วยเท่านี้ มีความสุขทุกคน ข้างๆ ให้จบด้วยน้องเนมกับน้องฮัลโหล น้องวรรษาเหรอ ข้างหลังจะมีน้องเนม ที่นั่งเฝ้ากองถ่านให้แม่ แม่เผาถ่านเพื่อเอามาปลูกต้นไม้ เผาก็เอาเศษใบไม้ที่เก็บได้เมื่อวานนะคะ เผาเสร็จพอดีฝนตก และตรงนี้หันก้นให้นี่คือน้องฮัลโหลนะ ฮัลโหล ฮัลโหล อิ่มมากวันนี้นะไม่กวนแม่เลยนะ ฮัลโหล นั่งทักทายหน่อยลูก นั่งทักทายหน่อย ฮัลโหล นั่งก่อน นั่งทักทาย นั่งลงสิคะ นั่ง โอเค สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่นะคะ ฮัลโหล สวัสดีก่อนค่ะ สะอาดนะ วันสา วันสาก็มา วันสาอยู่ข้างในนะคะ วันสาจะช่วยแม่ปลูก และพี่เนมก็จะกวนน้องวันสา ไปก่อนนะคะ ทุกท่าน สวัสดีค่ะ นี่แหละค่ะ ชีวิตครูทิพย์ก็อยู่กับลูกทั้งสามนี่แหละค่ะ ลูกเนม ลูกวันสา และก็ลูกฮัลโหลค่ะ See you next time. Bye bye.